เด็กเก็บไข่ต้ม
เหรอ จังหวะได้มาก
อ่า
แล้วก็อยู่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่กับบ้านตะวันยิ้มนะคะ บ้านคุณเจ้าเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับ
แล้วนี่เราก็อยู่กับคุณอรรถพงษ์โมลีค่ะ
ครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านตะวันยิ้มนะครับ
ค่ะ
บ้านตะวันยิ้มของเราสังเกตว่า ไม่มีประตูรั้วครับ
ค่ะ
อ่าสามารถเข้ามาได้ ตลอดเวลา พื้นที่นี้เรา ทำขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ค่ะ
นะครับ ก็มีประเด็นที่เราอยากจะ ใช้พื้นนี้ให้เป็นประโยชน์ก็คือประเด็นที่หนึ่งเราจะสังเกตว่าเมื่อกี้เห็นเด็กๆนะครับ จะเป็นพื้นที่ที่ให้สถาบันครอบครัวพาเด็กๆมา พัฒนาทักษะด้านต่างๆนะครับ โดยการใช้ ม้า นะครับที่เราเรียกว่าอาชาบำบัด ใช้เกษตร ใช้สัตว์ ใช้ธรรมชาติ ใช้การละเล่นเป็นเครื่องมือในการที่จะพัฒนาเด็กๆ ทั้งเด็กที่ มีความต้องการพิเศษ เช่นเด็กออทิสติก เด็กสมาธิพิการ เด็กดาวน์ซินโดรม เด็กสมาธิสั้น รวมถึงเด็กปกติทั่วๆไป ที่ต้องการพัฒนาแต่ละด้านแต่ละประเด็น ทีนี้เมื่อเราเอาเรื่องของเกษตรกับเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเป็นหนึ่งในเครื่องมือด้วย เราก็เลยต้องขับเคลื่อนในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหารปลอดภัย เราก็เลยเลือกที่จะทำเกษตรอินทรีย์ แต่เกษตรอินทรีย์เดิมที่เราเลือกเนี่ยมันจะต้องมีหน่วยงาน ภาครัฐหรือภาคเอกชน มาประเมินให้เรา เราก็ต้องเสียเงินรอคอยอะไรต่างๆนะครับ เราก็เลยไปเลือกเครื่องมือตัวหนึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมหรือเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ก็เป็นชาวบ้านรวมกลุ่มกัน แล้วก็ประเมินตรวจแปลงเอง ตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์เหมือนกัน มันก็เลยขับเคลื่อนเรื่องนี้มา ดังนั้นบ้านตะวันยิ้มก็จำเป็นต้องทำพื้นที่ว่าการจัดการองค์ความรู้เรื่องของเกษตร นะครับ ตั้งแต่ ครบกระบวนการ ตั้งแต่เตรียมดินการเพาะ การปลูก การดูแลจัดการแมลงโรคอะไรต่างๆ การเก็บเกี่ยว การแปรรูป แล้วก็การจำหน่ายได้รายได้มา เราต้องทำให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมว่า โน้ตฮาวเหล่านี้ มันจะต้องทำยังไง จัดการยังไง
แล้วที่นี่มีการจัดทำบัญชีต้นทุน ของกำไรอะไรอย่างนี้
ครับ ทำแต่ไม่ได้ละเอียดอ่อนยิบให้ตรงตาม หลักของบัญชีสำหรับเรานะครับ พอเราทำเป็นศูนย์ให้ทุกคนได้บ่มเพาะได้เรียนรู้อะไรต่างเราจำเป็นต้องบอกเขาครับว่าต้นทุนมันเท่าไหร่ นะวิธีปฏิบัติในฟาร์มมันจะมีครับ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะถอดออกมาได้เลยว่า หนึ่งหนึ่งโรงนี้ต้นทุนในการทำโรงเรือนอะไรบ้างเท่าไหร่ปลูกได้กี่ต้น ต้นหนึ่งผลผลิตเราเก็บหนึ่งลูก ลูกหนึ่งได้กี่กิโล เราขายกิโลละร้อยห้าสิบเฉลี่ยแล้วต้นหนึ่งเราจะได้อยู่สามร้อยบาท ต้นทุนซื้อซื้อเมล็ดมาเม็ดละหนึ่งบาท หรือบางสายพันธุ์ก็สองบาทนะครับ อันนี้มันจะจับได้ แรงงานคือใช้แรงงานตัวเอง ในหลังเลิกงานกับตอนเช้า แต่มีแรงงานบางช่วงที่เราจำเป็นต้องให้เขามาทำให้เราก็จะมีว่าเราจ้างคนมาดูแล ซึ่งการจ้างแรงงานแล้วเราก็จ้างแรงงาน ของผมก็จะเน้น สร้างโอกาสครับ มันจะมีครอบครัวที่ยุ่งติดกับยาเสพติดและอยู่ในช่วงของการบำบัด เขาก็จะมีข้อจำกัดในการที่จะไปทำงานที่อื่นได้ลำบาก แต่มีความตั้งใจที่ จะกลับมาเป็นคนดีของลูกของ ของพ่อของแม่อะไรต่างๆนะครับ ก็เราให้โอกาสให้เขามาเป็นแรงงาน นะครับ และหรือครอบครัวของผู้ปกครองเด็กพิเศษนะครับ ที่ ฐานะอาจจะต้องต้อง หาเช้ากินค่ำอยู่นะครับบางทีงานมันก็ ไม่ค่อยมีอะไรต่างก็เอา ตรงนั้นมาทำงานกับแรงงาน
อย่างที่นี่มีกิจกรรมอะไร พาไปชมไหมคะอย่างวัน
ค่ะยังไงวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณอรรถพงษ์โมลีนะคะบ้านและก็บ้านตะวันยิ้มด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับ